จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในปี สองห้าหกเจ็ด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเล่น Pick a Card กันดีกว่าค่ะ รุ่นมีไพ่ให้คุณเลือกนะคะ สามกองด้วยกันค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีค่ะว่าในปี สองห้าหกเจ็ด นี้คุณอยากจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในกับชีวิตนะคะ ไพ่สามกองนี้นะคะ เห็นกองไหนชอบกองไหนเลือกกองนั้นนะคะ กองที่หนึ่งค่ะ กองที่สองค่ะ และกองที่สามค่ะ เลือกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เรามาฟังคำทำนายไปพร้อมกันค่ะ ในปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงจากเดิมมากนะคะ จะมีความสุขมากขึ้นจากเดิมเยอะมากๆ เขาเรียกว่าความสุขสมหวังจะเกิดขึ้นในปี สองห้าหกเจ็ด นะ ที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะเหนื่อยหนักท้อ มีปัญหานะคะ บางทีหาทางออกไม่ได้เลยค่ะ มันมืดแปดด้านนะคะ บางลุกล้มล้มลุกลุกนะคะ มาตลอด แต่ในปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่โสดอยู่ค่ะ คุณจะมีคู่นะ จะมีคนเข้ามาพูดคุยด้วยนะคะ แล้วสานสัมพันธ์เป็นคู่ครองได้ในปี สองห้าหกเจ็ด นี้ ดวงจะมีคู่ค่ะ มีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศปีหน้า มีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศได้ ไปพักผ่อนได้ ไปทำงานได้ หรือบางคนนะคะ ชีพจรลงเท้าปีหน้าค่ะ จะต้องไปต่างจังหวัดมากขึ้นจากเดิม ไปเที่ยวได้ค่ะ หรือว่าไปทำงานได้ทั้งนั้น พูดง่ายๆคือการเดินทางเนี่ย ปีหน้า สองห้าหกเจ็ด ชีพจรจะลงเท้าค่ะ ต่อมาค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ กองที่สองนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในปี สองห้าหกเจ็ด นี้เขาบอกว่านะคะ คุณอาจจะเหนื่อย อาจจะท้อ อาจจะเครียด วิตกกังวลมามาก ในปี สองห้าหกหก พอเข้าปี สองห้าหกเจ็ด ปุ๊บ คุณทิ้งเลยค่ะ คุณจะไม่สนใจละ คุณจะเดินหน้าต่อไป ทิ้งความเศร้าหมอง ทิ้งทุกอย่างที่มันไม่โอเค ในปี สองห้าหกหก ทิ้งไปกับปีเก่าเลยนะคะ ส่วนปีใหม่ สองห้าหกเจ็ด นะคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นนะ ชีวิตจะเริ่มต้นใหม่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ใครที่มีปัญหาอยู่แล้วอยากจะเลิกรานะคะ คุณจะเลิกรานะ แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของได้รักได้ความรักใหม่ๆเกิดขึ้น ส่วนคนโสดแน่นอนค่ะ มีเกณฑ์นะคะ ได้รักครั้งใหม่ค่ะ การงานค่ะ ในปี สองห้าหกเจ็ด จะดีมากๆ จะมีเกณฑ์เรื่องของการเลื่อนขั้น เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ ในปีนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะนะคะ เขาบอกว่าคนที่เลือกกองเนี่ย นะคะ คุณต้องเน้นในเรื่องของการทำบุญเข้าวัดปฏิบัติให้มากๆค่ะ แล้วชีวิตจะสมหวังอย่างรวดเร็วค่ะ มาถึงกองสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะนะคะ เขาบอกว่าในปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะ ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงจากเดิมเยอะมาก อะไรที่มันพังในปีนี้คุณจะทิ้งแหละ จะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่เกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะทุกข์ใจในเรื่องใดก็แล้วแต่ในปีนี้ค่ะนะคะ คุณจะพลิกชะตาแล้วนะ คุณจะได้เริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นความรักครั้งใหม่ การงานใหม่ๆ สิ่งดีเกิดขึ้นกับชีวิตคุณค่ะ ทิ้งเรื่องราวที่มันไม่ดี คุณจะมุ่งมั่นในเรื่องของการงานมากขึ้นค่ะนะคะ จะได้เลื่อนขั้น จะได้เลื่อนยศ จะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ การเงินจะดีขึ้นจากเดิมนะคะ มีเงินเข้ามาเยอะ แต่คุณจะโดดเด่นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ยเขาบอกว่าหากคุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้ก็แล้วแต่ พรนั้นจะสำเร็จ ดังนั้นในปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ ให้มันนะคะ สวดมนต์หรือว่าเข้าวัดนะคะ ปฏิบัติให้มากขึ้นค่ะนะคะ เพราะว่าพรที่คุณขอจะสำเร็จได้โดยง่ายด้วยนะคะ ในปี สองห้าหกเจ็ด นี้ค่ะ